ทุกคลิปทุกไลฟ์เตมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ไม่ได้ชี้นำการลงทุนไม่ได้ชักชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้นแต่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินไม่ใช่นักวิเคราะห์ไม่ใช่ผู้แนะนำด้านการลงทุน ถ้าใครจะตัดสินใจไปลงทุนไปทำอะไรต้องมีวิจารณญาณก่อนนะว่าตัวเองมีความเสี่ยงรับความผันผวน ได้มากน้อยแค่ไหนแต่ไม่รู้ว่าคุณมีเงินในกระเป๋า เท่าไหร่มีภาระผูกพันในตัวคุณเท่าไหร่แต่บอกคุณได้เลย แต่ยังไม่ได้รวย เป็นร้อยล้าน แต่สิ่งที่เตมีมากกว่าคนอื่นคือเตไม่มีภาระใด ๆ ไม่มีหนี้สิน มีคนชอบถามบ่อยๆ ถ้าคนที่ติดตามเตตลอดจะรู้แล้วเตไม่มีลูกค่ะ มีแฟนแต่งงาน แต่คนนี้ก็มีงานทำถามว่าถ้าวันหนึ่งแต่พูดเสมอใช่ไหมอย่างไม่จีรังยั่งยืนถามว่าวันหนึ่งถ้าเตแก่ลงแล้วเตแบบหน้าตาไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณนิดจะมีหญิงอื่น เตบอกคุณเลยว่าเตไม่ทุกข์เลยเพราะอะไรรู้ป่ะ เตมีงานทำก็มั่นใจว่าเตมีเงินเก็บไม่น้อยกว่าเขาหรือมากกว่าเขา เพราะถ้าคุณมีงานทำพึ่งตัวเองได้ แล้วคุณมีเงินเก็บไม่น้อยกว่าคนที่คุณแต่งงานด้วย คุณจะไม่มีความหึงหวงใดๆในใจเลย ถ้าเขาไปพร้อมจะเก็บเสื้อผ้าแล้วแถมมีมีเงินค่ารถปะ <laughs> อ่ะถ้าเขาไม่ชอบเราแล้วอะเราจะตัดใจได้เร็วมาก แล้วก็จะไปหย่ากันได้เร็วมาก สมบัติเต็มที่ก็หารสอง เพราะเราก็รู้สึกว่าต่อให้เราหารสองห้าสิบห้าสิบเราจะไม่ทุกข์เลย เพราะเราหาใหม่ได้อยู่แล้ว อันเนี้ยคือสิ่งที่ผู้หญิงสวิตทุกคนไม่ต้องไปขึ้นศาลและฟ้องหย่า เพราะว่าเขาก็หาเงินได้เท่า ๆกับผู้ชาย ถ้ามีลูกอะผู้ชายก็จ่ายลูกไป ไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเขาเพราะเขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว นี่คือสวิตเซอร์แลนด์ สังคมคือเป็นแบบนั้น ประเทศถึงรวยเอารวยเอาทั้งที่ทั้งที่มีคนแค่ แปดจุดแปด ล้านคน น้อยกว่ากรุงเทพอีก แต่ความมั่งคั่งของประเทศอะรวยกว่าเมืองไทยเยอะมาก เพราะคนเขาเป็นแบบนี้ แต่งงานกันเหมือนที่จะบอก ไม่ได้เป็นสองเป็นสิบเอ็ดต่างคนต่างมีรายได้ทั้งคู่แล้วก็รวยทั้งคู่ ด้วย ก็มีอวัยวะเท่ากันอะก็ช่วยกันสร้างดิ